ถ้าจะเล่นหมัดนี่สนุกนะครับ ตัดลำตัว โดนศอกสวน โอ้โหแทงเข่าซ้าย โดนเขี่ยโดนตัดโดนแทง โดนสวนด้วยหมัด สามหมัดคืนด้วยหมัดเอา มาแล้วตอนนี้กำลังใจเสียงเชียร์ของช้างศึกมาเยอะมากครับ โดนแทงเข่าต่อยตัดลำตัวคืนด้วยศอกต่อยตัดลำตัว อยู่ที่ว่าแลมโบ้ต้องยืนระยะให้คงเส้นคงวาลงตัดลำตัวอย่าตัวแข็งนะ ถ้าตัวแข็งแล้วเป็นเรื่องนะ ต่อยตัดลำตัวอีกแล้วคืนด้วยหมัด แหมต้องต่อยนะต่อยไม่โดนนะครับเพราะว่าแลมโบ้แกก็เอาตัวรอดได้เก่งมาก สับศอก สับศอก โอ้น้องไม่อยากทำแล้วครับน้องถือว่า โอ้โห นี่ยกสี่ถือว่าเอาแล้วครับกรรมการโยธิน โอ้โห ต้องยุติการชกนะฮะเนี่ยอย่างนี้ เพราะว่าถือว่าเดินมาสุดกูแล้วครับ เนื่องจากว่า ช้างศึก หยุดไปนานมากครับหยุดไป3เกือบ4 ปีก่อนโควิดแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศ ยังเป็นช้างศึกคนเดิมครับกำลังใจครับขอเสียงปรบมือทั้งคู่เลยครับท่านผู้ชม